คุณเคยรู้สึกไหม เหมือนตัวเองกำลังหลุดเข้าไปในยุคที่ไม่ใช่ของเรา ที่เมืองลิเวอร์พูลประเทศอังกฤษ มีถนนสายหนึ่งชื่อว่า Bold Street ซึ่งคนที่นั่นเล่าขานกันว่าเป็นประตูมิติเวลา หนึ่งในเรื่องที่โด่งดังที่สุด คือเหตุการณ์ของชายชื่อแฟรงค์ เจ้าหน้าที่ตำรวจนอกราชการที่วันหนึ่งกำลังไปซื้อหนังสือกับภรรยาที่ร้าน Dillon's Bookstore แต่ทันใดนั้นเขาบอกว่าทุกอย่างรอบตัวเปลี่ยนไป ถนนเงียบ รถเก่าจอดเรียงราย และร้านหนังสือที่เขาจะเข้าไป กลายเป็นร้านขายเสื้อผ้าสตรี ชื่อว่า Crips ที่เคยมีอยู่จริงในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ แฟรงค์ยังเห็นผู้หญิงแต่งตัวแบบโบราณ มีรถตาลสีขืนอ่อน ราคาสินค้าก็เป็นเงินในยุคเก่า แต่พอเขาก้าวออกจากร้าน ทุกอย่างก็กลับมาเป็นปกติ เหมือนไม่เคยเกิดอะไรขึ้นเลย มีผู้หญิงอีกคนหนึ่งก็เคยเจอคล้ายกัน เธอเห็นรถรางแบบยุคสงคราม และบุรุษไปรษณีย์ในชุดเครื่องแบบเก่า แต่กลับไม่มีใครรอบข้างเห็นเหมือนเธอ หลายคนเชื่อว่า Bold Street อาจเป็นจุดที่อดีตกับปัจจุบัน เกิดการซ้อนทับกันอย่างลึกลับ หรือทั้งหมดนี้เป็นแค่ภาพหลอนจากจิตใต้สำนึก จนถึงวันนี้ปริศนา Time Slip แห่งลิเวอร์พูลก็ยังไร้คำตอบแน่ชัด แต่กลับจุดประกายความสงสัยว่า เรากำลังอยู่ในโลกเดียวกับอดีตจริงหรือเปล่า